สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นะคะ1นะคะวันนี้วันที่31แล้ววันสุดท้ายละนะคะส่งท้ายละ ส่งท้ายเดือนละเดือนพฤษภาคมก็จะผ่านพ้นไปละนะคะ เดือนหน้าจะเป็นเดือนใหม่แล้วมิถุนายนค่ะนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดนี้จะมาสรุปให้ดูกันเลยว่ารัฐบาลไทยเนี่ยไอติมจะเคาะเลขไหนและมีตัววัดดวงให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่า ตัววัดดวงเนี่ยจะเอามาปล่อยเฉพาะไลฟ์สดนี้ แล้วก็ จะไม่ให้แบบว่า ปล่อยก่อนเพราะว่าปล่อยก่อนปุ๊บเดี๋ยวมันจะอั้นนะคะจะมีการอั้นด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนค่ะ ใครที่อยู่ตรงนี้แล้วกด1มาค่ะ ใครอยากได้ตัววัดดวงสายด่วนเม็ดเดียวมีเงินอยู่แค่10 บาทแล้วจะไปซื้อ5 บาทคูณ5 บาทกด1มาเลย นะคะเดี๋ยวจะมาบอกให้ว่าตัวเลขไหนนะคะแล้วก็เป็นตัว secret ของเรานะคะที่จะเอาไปวัดดวงกัน นะคะบอกเลย เดือนหน้านะเธอนะคะพรุ่งนี้เรารวยปุ๊บเราไม่ต้องไปหาไต้อึ่งไม่ต้องไปหาเห็ดหาเห็ดละงงละโงกมาขายแล้วนะคะไม่ต้องไปปีนเขาขึ้นเขาไปหาเห็ดแล้วพรุ่งนี้เราจะเป็นฝ่ายเป็นลูกค้าค่ะ เราจะเป็นผู้ซื้อนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาฝนตกเราก็จะไปหาไต้อึ่งไปหาจับกบนะคะมาขายนะคะหรือขึ้นเขาไปเพื่อที่จะไปหาเห็ดมาขายกิโลละ100 200อะไรก็ว่ากันไปนะคะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นลูกค้าเราจะซื้อเราจะเป็นฝ่ายซื้อเห็ดกินค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิดนะคะสวัสดีคุณที่คำพรคุณขวัญค่ะคุณแสงนะคะเลิศนะคะเร็วๆใครอยากได้เม็ดเดียวเดี๋ยวจะให้ใบรวมก่อนนะคะใบรวมของไอติมรู้สึกว่าผมยาวมากนะคะทุกคนค่ะผมยาวนะเบียร์เนาะนะคะพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะรวยหมื่นล้านแสนล้าน10,000 บาทก่อนไหมล่ะ พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีรวยหมื่นล้านแสนล้าน เอา10,000 บาทก่อนไหมล่ะ เอา10,000 บาทก่อนไหมล่ะหญิงนะคะ จะเพิ่งไปถามหาหมื่นล้านแสนล้านค่ะ เธอจะซื้อเท่าไหร่คะยายเบียร์ <laughs> เหรอนะคะไปขอพรน่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขอพรให้ถูกรางวัลที่1น่ะในกระเป๋านะไม่มีลอตเตอรี่สักใบ ฉันรู้อยู่มีแต่โพย100 คูณ 100 <laughs> นะคะแต่ละคนน่ะ มันมีแต่โพยร้อยคูณร้อยนะคะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะไปขอพรแม่ตะเคียนเอ่ยอะไรเอ่ยน่ะไปขอพรปู่พรย่าน่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ไม่เคยซื้อเลยลอตเตอรี่น่ะ ซื้อแต่ร้อยคูณร้อยนะฮะเอาเร็วๆกดหนึ่ง นานมากเลยนะคะที่ไม่ได้มีการท้านะคะ สุภามิตรนะคะเธอจะเอาท้าหรือเธอจะเอาเลขเธอจะเอาท้าหรือเธอจะเอาเงิน ฮะ สวัสดีค่ะคุณนิดป่ารวก นะคะนิดป่ารวกไหนอ่ะ อุ๊ยจะมี หมู่บ้านไหนชื่อหมู่บ้านป่ารวกมีด้วยเหรอป่ารวกอ่ะหมู่บ้านป่ารวกนี่อยู่ที่ไหนคะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนบอกสิ ป่ารวกนี่มีแบบป่ารวกเหรอ ชอบซื้อ Underground ค่ะแม่ <laughs> แป๊บหนึ่งฉันดูก่อนสิว่าจะมี Underground หรือเปล่า ฉันลองดูก่อนสิว่าจะได้มีเนาะงวดนี้ฉันยังไม่ได้ซื้อเลยเลยเธอ งวดเนี้ยฉันไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะฉันยังไม่ได้ซื้อ Underground ฉันไม่ได้ซื้อแบบ ลอตเตอรี่ฉันก็ยังไม่ได้ซื้อฉันยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะเธอเฮ้อ เฮ้อนะคะมันเป็นยังไงอ่ะรอบนี้ทุกคนฟังดีๆทุกคน ถ้าไม่ออกจะเอางูเขียวย่างไปให้กิน <laughs> ฉันไม่กินค่ะงูเขียวนะคะ ฉันกินอนาคอนดา ในป่าอเมซอนค่ะ นะคะถ้าใครมีงูเขียวงูเขียวหางไหมงูหางกระดิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องคุยกับฉันนะคะเพราะส่วนมากฉันจะนิยมกินก็คืออนาคอนดาอนาคอนดาที่อยู่ป่าอเมซอน เท่านั้น ให้มันชูขึ้นมาอย่างเงี้ย ฉันจะกินตรงนั้นนะคะฉันจะมากินแบบว่า อ่ะงูเขียวหางไหม ไม่ได้ค่ะนะคะ รอบนี้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะกดหนึ่งไว้เลยเดี๋ยวจะบอกสายด่วนสายด่วนจะบอกให้เฉพาะคนที่กดหนึ่งเท่านั้น คนที่ไม่กดหนึ่งอุ้ยทำไมหน้าฉันสวยจังเลยวะขนาดเนี้ยขนาดจะเข้าเลข4แล้วนะทำไมหน้าฉันสวยจังเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าหน้าคือสวยมาก ป่ารวกถัดจากแก่งทุ่งไป <laughs> โอเคนะคะ รอบนี้ไอติมเคาะเลข5ถ้าเลข5ไม่มาเนี่ยเธอมาบายหน้าฉัน5ครั้งได้เลยค่ะ เพี้ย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 ได้เลยค่ะ งวดนี้พรุ่งนี้มีเลข5แน่นอน ฉันท้าที่เลข5อ่ะทุกคนแคปหน้าจอ นะคะ เลข5นะคะแคปหน้าจอนะคะ5มันเดี๋ยวมันจะมี5อะไรบ้างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ5ที่ไอติมทำไว้คือตัวเม็ดเดียวคือตัวนี้ทุกคนค่ะ ตัวเม็ดเดียวที่ไอติมทำไว้ให้คือจะเป็นตัวนี้เลย นะคะส่วนมากเนี่ยที่ไอติมชอบเนี่ยคือจะเป็น54กับ56นะคะ54กับ56นะคะ54 56แต่ตัวเม็ดเดียวที่ไอติมจะให้ทุกคนฟังนะคะกด1ไว้เลย จะให้ส่วนตัวจะให้เฉพาะคนที่ต้องการอยากจะไปวัดดวงกับไอติมเท่านั้นทุกคนฟังนะคะ54นะคือมานะคะ54 56และ59ส่วนมากอุ๊ย ส่วนมากก็จะเป็นตัวเลขที่ไอติมเคยสัมผัสมาแล้วนะ โอ้ย นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ54 56และ59นะคะทุกคนค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะเลขทูปของเราคือ548นะคะ56 54และ59อันนี้คือใบรวมสวยมากใบนี้คือสวยมากบอกเลย นะคะ51ไอติม ไอเลมัด มันจะมา51ได้ยังไงฉันไม่เคยมันไม่มี51นะไอเลมัด นะคะฉันให้54 56และ59นะคะมันไม่มี51นะ51หรือไอติมเนี่ย ไม่มีนะไอเลมัด นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ชอบ54ค่ะแม่ไม่เจ็บไม่จุก enjoy สุดๆ โอ้ย เธอหมายถึงอะไรเบียร์ เธอหมายถึงอะไรคะ มันไม่ใช่อ่ะฮะ ไม่ใช่เลย54 54มันคนละ54กันหรือเปล่า54เนี่ยจะเป็น54แบบ แข็งๆอ่ะเม็ดเดียวของไอติม กด1ไว้ เดี๋ยวจะดึงเข้าเพื่อที่จะไปรับในส่วนของตัวสายด่วนกันนะฮะทัก น้องแอดมินทักแชทหาหรือยังทักแชทหาแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขออนุญาตเช็คก่อนนะคะโอเคอ่ะตัวเม็ดเดียวของไอติมคือให้เป็นตัวนี้ไป แคปหน้าจอ แคปหน้าจอจ้ะ 55มีโอกาสมาไหมมีโอกาสมานะคะสำหรับ55แต่ว่ามันอาจจะ โดน53ปาดไปก่อนเธอเข้าใจไหม55เนี่ย55เนี่ยสวยแต่ขี้อายเป็น feel นะ feel ชะนีขี้อายแล้วมองผู้ชายเนี่ย มองผู้ชายเนี่ยแบบเอ๊ะจะจีบไม่จีบดีไหม55หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น feel นั้นขี้อายแต่สวยอะไรอย่างเงี้ยก็โดนแบบคนไม่สวยนะปาดไปก่อนก็คือ53 53จะเป็นแบบว่า ตลกตลกแดกอะไรอย่างเงี้ยพรึบออกก่อนอย่างเงี้ยมันจะมาแบบเป็น feel นั้นนะเธอเข้าใจปะเหมือนฉันอย่างเงี้ยฉันสวย แล้วไปนั่งอยู่ร้านอาหารอย่างเงี้ยฉันเป็นคนขี้อายนะฉันสวยนะ ฉันก็จะไม่ค่อยได้ผู้ชายแต่เพื่อนที่แบบตลกตลกนะคือได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือปาดไปหมดปาดไปเลยอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือได้คบกันอย่างเงี้ยจากที่เราจะได้ก็กลายเป็นเพื่อนได้เพราะเพื่อนตลกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย55เนี่ยมันจะเป็น feel แบบว่ามีโอกาสมาแต่อาจจะมายังไม่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอติมให้เลยก็คือ53ตัววัดดวงส่วนตัวรวมของไอติมคือตัวนี้ นะคะ ตัวนี้เลย59 56 54 548สวยมากเลขธูปงวดนี้ เลขธูปงวดนี้หลายๆคนบอกว่าคือสวยมาก งานวิ่ง5บนล่างนะแม่นะคะ เธอจะวิ่งอะไรก็วิ่งไปเถอะเธอเป็นเงินคนมันเงินเยอะไงยายเบียร์เธอเงินเยอะ นะคะคนอื่นเขามีอยู่สมมติว่าคนอื่นเขามีอยู่5 บาท10 บาทอย่างเงี้ย แม่จะซื้ออะไรดีอย่างเงี้ยมีคำถามเข้ามาหาฉันเยอะมากคำถามจากทางบ้านมาเยอะมากว่าแม่มีเงินอยู่40 บาทแม่จะซื้ออะไร ไอติมก็เลยชอบตอบไปว่าแม่ซื้อข้าวกินก่อน แม่ซื้อข้าวกินก่อนนะคะแม่ซื้อข้าวกินก่อนแม่ซื้อไข่ปลากระป๋องมาก่อนมาทอดมาเจียวก่อนมาต้มมากินอะไรก่อนต่างๆนะคะมากินข้าวเหนียวนะกินข้าวเหนียวเยอะๆนะคุณแม่นะโอเคซื้อปลากระป๋องมาสักกระป๋องนึงก็กินข้าวให้หมดติบไปเลยนะคะ นะฮะวัดดวง53ค่ะ53อาจจะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมนะคะ แต่53มันมาแน่นอน นะคะ แม่53มาหนูไปออกรถเลยนะ อีห่าเนี่ยก็หนี้สินก็ยังไม่หมดเนาะนะคะตามจิกกูให้กูเนี่ยจะต้องให้เลขให้เข้าตลอดทุกรอบนะคะเพื่อที่จะไปออกรถบ้างใช้หนี้บ้างอะไรบ้างนะคะปีไหนจะหมดหนี้คะ <laughs> ยายอะไรเนี่ยแค่บางเวลาเฮ้ปีไหนจะหมดหนี้คะนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะออกรถเอ่ยอะไรเอ่ย นะคะจะเอาให้สุดจริงๆเนาะ อันนี้นะคะทุกคนนะคะตามนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นเพียงตัวเลขเป็นเพียงวิจารณญาณในการรับชมใครชอบก็ตามใครไม่ชอบ ก็ลองตามดู นะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ลองตามดูตามขำๆนะคะตามขำๆซื้อหวยก็เหมือนกับไปนอนกับผู้ชายที่ยังไม่ใช่ผัวเป็นตัวเป็นตน นอนขำๆอย่าเอาใจลงไปเล่น เธอเข้าใจไหม ซื้อเลขซื้อหวยนะก็เหมือนกับไปนอนอยู่กับผู้ชาย one night stand อย่าเอาใจลงไปเล่น นะคะขำๆพอม้วนจอยพอมีแหง นะคะเราอย่าคิดแค่ว่า นะคะเราจะมาสร้างบ้านสร้างรถได้จากการซื้อเลขซื้อหวยนะคะ นะคะซื้อพอขำๆแบบอุ๊ยลองดูซิเหมือน cotton bud มาปั่นหูแบบพอแก้คันเธอเข้าใจไหม <laughs> ซื้อเลขซื้อหวยมันจะเป็น feel นี้ เป็น feel นี้ค่ะ นะคะซื้อเลขซื้อหวยคือแบบ feel นี้ เปรียบใส่ผู้ตลอด เปรียบใส่ผู้ตลอดนะคะเป็น feel นี้นะคะอ่ะแคปหน้าจอ เป็น feel นี้ค่ะพอได้มีเฮงค่ะ พอได้ไปนอนกกนอนอะไรอยู่กับผู้ชายในเถียงนาค่ะ เถียงนาน้อยเนาะ พอได้มีเฮงอย่าเพิ่งจริงจัง นะคะ อย่าเพิ่งจริงจังพอได้แบบ แก้เขินแก้ขัดแก้ขัน แก้ไป นะคะ เป็น feel นี้ไป เพิ่งเข้ามาหาค่ะนะคะโอเค เป็น feel นี้นะคะอย่าไปจริงจังมากนะคะกับชีวิตนะเธอนะ จริงๆถ้าเธอจะมาจริงจังกับผัวเอ้ยถ้าเธอจะมาจริงจังกับตัวเลขนะคะผัวเธอรู้ผัวเธอตีปากเธอนะ เธออย่ามาหาจริงจังกับตัวเลขนะใส่ไปเลยหมื่นคูณหมื่นไม่ได้นะเธอไม่ได้หาได้วันละวันรายได้วันละแสนนะเธอนะคะเธอจะมาหาใส่5,000 10,000ไม่ได้นะคะผัวเธอรู้ผัวเธอต่อยปากนะคะ นะครับเพราะฉะนั้นนะเธอจะพอมีเฮงกว่านะ5 บาท 10 บาทพอนะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ ซื้อพอขำๆครับพอผลออกมาขำพอออกเลยค่ะ โอเคตามนี้ค่ะทุกคนค่ะนะคะใครดูไม่ทันก็กลับมาดูย้อนหลังกันเอานะคะเพราะว่าไลฟ์สดนี้ไม่ได้ลบนะตามนี้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาทวนให้อีกรอบนึงแล้วกันนะคะล่ำลาไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ